สวัสดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้ป้านาจะมารีวิวเหรียญที่ เอฟ ซี นำมาขายให้ป้านานะคะ ใส่ตลับมาเรียบร้อยนะคะ ใส่ตลับมาสวยงามเลยนะคะ มาชมกันข้างในว่าในตลับว่ามีเหรียญอะไร หยิบมาปึ้ง เหรียญแรกอ๋อตลับหลวม อ๋อแน่นอยู่ ค่ะ เป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะคะ ที่เราเรียกกันว่าสิบบาทสองสีที่ระลึกหกสิบเอ็ดวาระนะคะ อันนี้จะเป็น เทคนิคการแพทย์ ทำไมตลับใส่ไม่สนิท เป็นเพราะอะไรเอ่ย ค่ะ เทคนิคการแพทย์ ทั้งหมดเขาจะ เจเรฐานบก เขาจะคละวาระมานะคะ เขารวมวาระมาไม่ได้แยกค่ะ เขาเขานำมาขายให้ป้านาถทั้งอย่างนี้เลยนะคะป้านาถก็ซื้อไว้นะคะ เหรียญค่อนข้าง อ่ะ ดูก่อน โอ้ กรมธนารักษ์ ลูกเสือ ไซเตฟ รอห้า เหรียญก็โอเคนะคะ ดูแล้วใช้ได้อยู่ รอห้า เสด็จนิวัฒน์ พลังแผ่นดิน วิจัยข้าว อ่ะ มาดูกันต่อ วิจัยข้าว โอเค ก็มีซ้ำบ้างนะคะป้านาถไม่แน่ใจว่ามีตัวติดผลิตน้อยไหม อันนี้ก็ลูกเสือ โอ้ย ขออภัยค่ะ ตลับ นี่เขายังไงเขาหลวมๆ โอเค เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ราชินีอย่างเดียว ห้าละ ไม่ต้องดูต่อ อ่ะ ดูก็ได้ ดูก็ได้นะคะ ไหนๆก็ ให้ดูแล้ว ให้ดูหมดเลยละกัน เนี่ยค่ะ ส่วนมากจะเป็นวาระป้านาถถ้าได้คละมานะคะ จะเป็นวาระ วาระนี้เยอะค่ะ วาระที่ เอ่อ พระชนมายุ หกสิบพรรษา พระชนมายุ แปดสิบพรรษา ครองราชย์ หกสิบ จะ จะเยอะค่ะ โดยประมาณนะคะ อ่า แต่อันนี้ก็ จัดว่าอยู่ในอันดับที่กลางๆนะคะ ไม่ได้อันดับท้าย ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ ไม่ได้น่าเกลียดค่ะ เอาอันนี้ห้าสิบนึกว่าหกสิบ อันนี้ค่ะ มีตัวติดด้วยนะคะ อ่า ห้าสิบ ตาไม่ดี ไซเตฟ อีโคล่า ไหนล่ะราชินี อ่า เยอะหน่อย เนี่ยค่ะ คละวาระมานะคะ ป้านาก็รับ รับซื้อไปหมดเลย แต่ก็โอเค คือเหรียญพวกนี้นะคะ เก็บไว้ เพราะว่าเขาไม่ผลิตแล้วเนาะ เหรียญรัชกาลที่ เหรียญที่ระลึกรัชกาลที่เก้า กรมชลประทานค่ะ เหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้า เขา เลิกผลิตแล้วอะเนาะ คือเป็นวาระสำคัญสำคัญต่างๆเนาะ คือก็น่าเก็บแหละป้านาถว่า ก็หลายวาระอยู่นะ ถึงจะซ้ำเพราะทั้งหมดน่ะเขาร้อยเหรียญไงจำนวนจำนวนเขาทั้งหมดน่ะหนึ่งร้อยเหรียญ หนึ่งร้อยเหรียญก็ต้องมีซ้ำเพราะวาระจริงๆเขาก็จะมีแค่หกสิบเอ็ดวาระใช่ไหมคะ อันนี้คือหนึ่งร้อยเหรียญก็ต้องซ้ำแน่นอน แต่ซ้ำแล้วก็มีป้านาถคิดว่าไม่มีตัวติดผลิตน้อยหรอกนะคะ อย่างเช่นครุฑเอเปกไม่น่าจะมีเท่าที่ดูเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะเพราะป้านาก็เพิ่งเพิ่งซื้อมานะคะ เพิ่งได้มาป้านาก็ยังไม่ได้ดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ก็โอเคอยู่นะเนี่ยก็หลายวาระนะคะเพราะป้านา วางแยกนะคะป้านาจะไม่รวม จะจะแยกวาระให้ให้ดูชัดเจนนะคะ ทั้งหมดก็จะมีนะคะอย่างที่เห็นน่ะ ก็เกินเกินสามสิบสี่สิบวาระอยู่เนาะ โอเคค่ะ ทหารม้า ท่านใดสนใจนะคะ ต้องการที่จะขาย ต้องการที่จะขายนะคะ ติดต่อป้านามาได้เลยค่ะ หรือท่านต้องการสนใจ งาน อาหารปลอดภัยค่ะ สนใจที่จะต้องการที่จะซื้อนะคะป้านาก็จะขายนะคะป้านาก็ขายค่ะ ชุดนี้นะคะป้านาขายเอาแบบ แบบราคากันเองเลยนะคะ เอาไม่แพงนะคะ เอาเอาแบบแบ่งปันน่ะนะคะ แบ่งปัน ขอ ในราคาที่ป้านาซื้อไว้เลยนะคะป้านาซื้อเขาไว้หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาททั้งชุดนี้นะคะร้อยเหรียญค่ะหนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งพันห้าร้อยบาท เพราะเขาใส่ตลับไงคะ ปกติแล้ว ป้านาจะรับซื้อสิบสองบาทสิบสองบาท คือไม่มีตลับแล้วอันนี้เขาขอ ค่ะเขาขอสิบห้าป้านาก็ให้นะคะ แล้วป้านาก็ ป้านาบอกแล้วว่า ป้านาไม่น่าจะ ไม่น่าจะเก็บ ป้านาจะขายในราคาที่ที่รับซื้อไว้นะคะ เอาเอ่อเป็นว่าป้านาขายให้เขาแล้วกันป้านาก็คุยกับเขาอะนะคะ จริงๆแล้วป้านาจะไม่รับนะคะสิบห้าบาทแต่ เอ่อเขานำมาแบบนี้นะคะป้านาเลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวป้านาขายให้ในราคาสิบห้าบาทเท่าเท่าที่ซื้อไว้นะคะ ค่ะซื้อไว้สิบห้าแบ่งปันสิบห้านะคะเหมือนประมาณว่าซื้อไว้ให้ ให้ เอฟ ซี แหละนะคะเนี่ยค่ะร้อยเหรียญนะคะร้อยเหรียญ หนึ่งพันห้าร้อยบาทใส่ตลับเรียบร้อยนะคะแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวใส่ไปให้ครบหนึ่งร้อยเหรียญตามปกติเลยตามเดิมอันนี้อันนี้ดีนะคะไม่มี
แล้วถ้าถ่าย
ไม่มีเอ่อ
มันไม่สวย
แปดสิบพรรษานะคะมีเพียงเหรียญเดียวเท่านั้นเองนะคะเพราะป้านาเคยบอกเลยครั้งว่าป้านาจะไม่เอากาญจนาแปดสิบพรรษาครองราชหกสิบ ป้านาไม่เอาเหรียญไม่ไม่มีราคาอันนี้เขาเอาออกหมดเลยนะคะเขาไม่มีติดมาเหรียญเดียวเองนะคะเนี่ยค่ะเหรียญเอ่อ พระชนมายุแปดสิบพรรษาติดมาเหรียญเดียวค่ะครองราชหกสิบก็ไม่มีนะคะไม่มี
โอ้ นั่นน่ะพ่อ
ดีมากเลยนะคะได้ชุดนี้ไปถือว่ากำไรเลยนะคะเพราะว่า
พ่อทำ ไปเก็บ ที่พ่อ
เนี่ยค่ะวาระเยอะมาก หลายวาระนะคะตามตามที่เห็นเลยขาดเพียงไม่กี่วาระก็ครบหกสิบเอ็ดวาระนะคะ
ครัวของโอมด้วย เปิดไปเก็บทางนู้นก็ทีนี้ถ้าฝนตกตากอะไรก็
ท่านซื้อไปถือว่าเป็นกำไรเลยนะคะ ซื้อเพิ่มอีกไม่กี่วาระก็ครบหกสิบเอ็ดค่ะ
ปิดได้ ปิดได้ก็
ค่ะ
ปิดได้ทั้งกลาง
นะคะป้านาแบ่งปันนะคะป้านาเอ่อเหมือนประมาณว่าช่วยเขาขายแหละ
อยู่กลาง สรุป
นะคะซื้อมา
ถ้าจะปิดต้องใช้ครีม
สิบ ซื้อมาสิบห้าบาทก็แบ่งปันสิบห้าบาทนะคะท่านใดสนใจนะคะทักไลน์ป้านามาได้เลยไลน์ป้านานะคะไลน์เดิมแหละ
แล้วก็หมุนได้ ได้ ไว้อบ
ศูนย์หกสองหกสองเจ็ดสองห้าห้าห้านะคะ
ทีนี้ เรื่องข้างนอกเนี่ย
หรือจะมาหาป้านาได้ที่ตลาดไทยโซนคลองถมนะคะทุกวันอังคารและวันพฤหัสค่ะ
จะปิดก็แล้วแต่
นะคะแต่ถ้าท่าน สนใจชิ้นนี้นะคะสนใจงานนี้นะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาเลยนะคะใครใคร add มาก่อนได้ก่อนนะคะเนี่ยมีกรมชลทั้งสามกรมชลนี่รู้สึกจะก็ผลิตน้อยนะคะมีทั้งสามเหรียญก็มี อย่าง กรมธนารักษ์เนี่ยก็ผลิตน้อยไซเตฟเนี่ยค่ะผลิตน้อยเหรียญกลางๆทั้งนั้นเลยนะคะเพราะตัว ตัวท้ายๆอย่างผลิต สิบละสิบกว่าล้านเหรียญอะไรเงี้ยไม่มีค่ะอย่างพระชนพรรษา แปดสิบครองราชหกสิบอ่ะนะคะเห็นไหมคะติดมาเหรียญเดียวเองค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ค่ะ ป้านาแบ่งปันนะคะท่านใดสนใจนะคะทักมาได้เลยนะคะ แอดไลน์นะคะศูนย์หกสองหกสองเจ็ดสองห้าห้าห้านะคะใส่ตลับให้เรียบร้อยเลยค่ะ โอเคนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการสะสมนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ